แบ่งกันหน่อยแบ่งกันหน่อยเอาไม้ลูกชิ้นไม้ลูกชิ้นปิ้งทิ้งด้วย
ต้องขอประทานโทษคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้สายรับโทรศัพท์ของเรามีปัญหาครับ
ฮะ
ผมเช็คจากทีมงานช่องเก้าแล้วเขาบอกว่าอัปมงคลจากคุณมดดำ ก็เลยเฉลยเลยให้คุณตุ้ยเฉลยเลยแล้วกัน
คำตอบคือหอยนางรมครับ
ครับ ที่สร้างเป็นสุสานหอย
ถูกต้องครับ
อ้าวแล้วครับ และที่สำคัญตอนนี้เป็นช่วงสุดท้ายที่คุณผู้ชมสามารถเทคะแนนโหวตให้กับทั้งคุณมดดำแล้วก็คุณตุ้ยได้
ครับ
แต่ความสนุกของเราที่เกาะเกร็ดนนทบุรีครับรอกันอยู่ในช่วงนี้
สดสนุกทั่วไทย
ช่วงสดสนุกทั่วไทย
นี่นะครับวันนี้นะ
เอาละครับ
คือคำถามเนี่ยผมผมขอถามดีกว่านะฮะ
ครับ
คือผมเนี่ยไปเที่ยวเกาะเกร็ดมาบ่อย
คุณอยากจะเป็นคนตั้งคำถาม
อยากเป็นคนตั้งคำถาม
เอาเชิญเชิญเชิญ
ผมจะขอถามว่าราคากลางของน้ำมันปิโตรเลียมในหมู่เกาะทะเลคาริบเบียนเนี่ย
เดี๋ยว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 คุณจะไปให้ใครจะมาตอบกับแก
เอาง่ายๆง่ายๆขนมขนมไทยที่ผมชอบ
เออ
สามอย่างเนี่ยคืออะไรบ้างอ่ะจัดให้หน่อยพี่เดียวจัดให้หน่อยครับพี่เดียว
พี่เดียวล่ำจะว่ายังไง
ครับ
พี่เดียว
โอ้โหน้องฟรอยครับ เอาคำถามแบบนี้เลยเหรอฮะ อันนี้มันส่วนตัวนะครับเนี่ย
ครับ
แต่ไม่เป็นไรครับสีหน้าน้องวันนี้มั่นใจมาก น้องอ้วนมั่นใจมาก เอาเรามาตัวคำถามเลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราจัดให้นะครับกับหนึ่งคำถามสามคำตอบของเรานะครับ นั่นก็คือขนมหวานนะฟังดีๆนะฮะขนมหวานที่น้องฟรอยนะครับชอบทานมากที่สุด สาม อย่าง ขนมไทยนะฮะที่ชอบทานมากที่สุด สาม อย่าง คืออะไรบ้างนะฮะตอนนี้นะครับโอ้โหประชาชนชาวไทยเราเยอะแยะมากมายนะครับตอบถูกรับเลยนะครับ สองพัน บาทแบบนี้มีมาจากถึง สามรางวัลด้วยกันนะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คนแรกรอมาตั้งนานแล้ว ชื่ออะไรครับ
จ๊อบครับ
จ๊อบครับคิดว่าพี่ฟลอยชอบทานอะไรครับ
จ่าขนมจ่ามงกุฎครับ
ขนมจ่ามงกุฎครับไปซื้อที่อื่นเลยครับ
ยังไม่ใช่
ครับผิดครับคุณแม่ครับ
อ่าหนมหม้อแกงค่ะ
ขนมหม้อแกงผิดครับคุณแม่ครับโอ้โหเสียดายนะฮะต่อมาเลยครับ
เม็ดขนุนค่ะ
เม็ดขนุน เม็ดขนุนหรืออะไร
เม็ดขนุน
เม็ดขนุนชื่ออะไรครับ
อนุสรณ์
คุณอนุสรณ์ตอบว่า
เม็ดขนุน
เม็ดขนุนรับไปเลย สองพัน บาทเอ้ยโอ้โหไม่น่าเชื่อนะสุดยอดเดี๋ยวเชิญด้านนู้นเลยนะฮะตอบถูกไปแล้วนะครับเหลืออีกสองอย่างเท่านั้นเองคือ
ขนมชั้นค่ะ
ขนมชั้น ขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธอ
ขนมชั้น
ขนมชั้นชื่ออะไร
ปองค่ะ ทองใสค่ะ
อะไรนะครับ
ทองใสค่ะ
คุณทองใสตอบว่า
ขนมชั้น
ขนมชั้นรับไปอีก สองพัน บาทครับโอ้โห
โอ้โหรู้ใจเนี่ยรู้ใจ
นี่เก่งสุดยอดครับเหลืออีกหนึ่งอย่างเท่านั้นครับคุณผู้ชมนะฮะตอบเลยครับขนมหวานที่น้องฟลอยชอบทาน ชิ้นสุดท้ายคืออะไร
ทองหยิบจ้ะ
ทองหยิบไม่ใช่ครับโอ้โหนะเชิญต่อไปเลยครับ
เร็ว
อาจจะยากไปหน่อย
เสน่ห์จันทร์ค่ะ
ขนมเสน่ห์จันทร์อุ้ยคุณพี่เป็นคนที่มีเสน่ห์มากไหนพูดคำว่าเสน่ห์จันทร์แล้วมองกล้องหน่อยฮะ
เสน่ห์จันทร์ค่ะ
เสน่ห์จันทร์สายตามีแววมาก รับเลย สองพัน บาทครับผมโอ้โหเยี่ยมจริงๆนะฮะ
รู้ใจ
ขอแสดงความเสียใจกับที่เหลือด้วยนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่ถึง สิบ คนนะครับ ตอบถูกไปแล้วนะครับ สาม อย่างด้วยกันนะครับ วันนี้ของรางวัลของเรานะครับ เงิน สองพัน บาท สามรางวัลแจกครบแล้วนะครับ วันนี้กลับไปที่สตูขอแสดงความยินดีด้วยครับผม
อ่า ขอบคุณคนเดียวนะครับ และแน่นอนตอนนี้ผลโหวตของเราสรุปออกมาเรียบร้อยแล้ว หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ชนะไปได้ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท คุณตุ้ย สุดยอด สุดยอด และ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ครับ หกพันสี่ร้อย บาทครับ คุณมดดำ ก็ได้ทำบุญกันทั้งคู่เลย
ครับ
สัปดาห์หน้านะครับ เรางดออกอากาศนะครับ
ทำไมล่ะ
ข้ามไปหนึ่งสัปดาห์เจอกันอีกที ยี่สิบเจ็ด กันยา ผมเช็คทางช่องเก้าแล้วพี่ทำไมสัปดาห์หน้าออกอากาศเขาบอกว่าเหตุผลเหมือนเดิมครับอัปมงคลจากมดดำสายพังออกอากาศไม่ได้ก็ว่ากันไป
ครับผม
สนุกช่วงหน้าอาทิตย์หน้าอาทิตย์นู้นใครไปไปที่ไหนยังไงครับ
สดสนุกทั่วไทยครับอาทิตย์หน้านะครับไปอย่าเพิ่งพลิกอนุสาวรีย์ย่าโมโคราชครับ
ครับผมและแน่นอนนะครับ พี่ครับ พี่ยืนละล้าละลังทำไมครับ ผมจะปิดรายการแล้ว เออก็เลยเรียกว่าความสนุกทั่วไทยนะครับ มากลับมาเจอคุณผู้ชมแบบนี้ วันนี้ขอบคุณมดดำกับคุณตุ้ยด้วยครับ
ขอบคุณครับ
เอส เอ็ม เอส นะครับรายชื่อผู้ได้รับรางวัลขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ความสนุกแบบนี้กลับมาเจอคุณผู้ชมเสมอวันนี้เราสี่คนลากันเลยครับ สวัสดีครับ
ตายแล้วตายแล้ววันนี้สนุกทั่วไทย อ้าวพวกไม้ลูกชิ้นเอาเก็บทิ้งด้วยนะอย่าเบียดกัน